สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัว Bitcoin กันหน่อยนะครับที่ยังพุ่งอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะวันนี้เรามาพูดถึงกันหน่อยนะว่าจะมีจุดไหนบ้างนะของตัว Bitcoin นะครับที่น่าสนใจนะแล้วก็ เรื่องของ Macro Economic นะครับที่อาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะมีการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับของทางสหรัฐอเมริกาออกมานะจะมีผลกระทบยังไงกับตัว Bitcoin แล้วก็ตลาดคริปโตโดยรวมนะวันนี้เรามาพูดถึงข้อมูลตรงนี้กันหน่อยนะครับก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ก่อนจะพูดถึงตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเรื่องของ Macro Economic นะอาทิตย์นี้เองนั้นเนี่ยก็จะมีการประกาศนะตัวเลขทางเศรษฐกิจนะของสหรัฐอเมริกาออกมาในหลายๆตัวเลขเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์นี้วันนี้นะครับก็จะมีตัวเลขในเรื่องของ Factory Order นะครับวันอังคารมีตัว ISM นะวัน แล้วก็ตัว Job Opening ด้วยนะครับ วันพุธนะมีตัว Non Farm Payroll ออกมานะครับวันพฤหัสมีตัวเลข Jobless Claim นะ วันศุกร์นะครับมีตัวเลข Non Farm Payroll นะครับแล้วก็ตัวเลขอีกตัวเลขหนึ่งนะที่จะประกาศวันศุกร์และก็น่าติดตามเลยทีเดียวก็คือตัว Unemployment Rate นะครับว่าจะมีค่าที่สูงขึ้นไปหรือเปล่านะครับซึ่งตัวเลขต่างๆเหล่านี้นั้นเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับกับการตัดสินใจของเฟดนะว่าจะมีการขึ้นหรือว่าค้างดอกเบี้ยไว้หรือเปล่านะครับแล้วก็วันศุกร์นั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่จะมีการประกาศออกมานะครับ Average House Earning นะครับ Consumer Sentiment นะครับ Sentiment นะ วันศุกร์นะครับ ซึ่งตลาดเองนะจนถึงตอนนี้นั้นเนี่ยก็ มองนะว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีการ ลดดอกเบี้ยลงมานะครับในช่วงประมาณเดือนที่ 3 ปี 2024 นะในขณะที่ Fund Fed Rate นั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ 5.25 ถึง 5.5% นะครับ และก็จะมีการประชุมนะครับFOMC meeting อีกทีนั้นเนี่ยก็คือในช่วงวันที่ 13 เดือนธันวาคมนี้นะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับ 97.5% นั้นเนี่ยก็มองนะว่า เฟดนั้นเนี่ยน่าจะมีการค้างดอกเบี้ยนะไว้ที่ระดับนี้นะที่ 5.25 ถึง 5.5% ตรงนี้นะครับตามที่ตลาดประเมินตรงนี้นะแล้วก็ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้แชร์ข้อมูลเหมือนออกไปนะครับทาง BlackRock เองนั้นเนี่ยก็มีการให้นะครับ ตัวข้อมูลทางสถิติออกมาในอดีตนะว่าหลังจากที่เฟดมีการคัดดอกเบี้ยแล้วนั้นเนี่ยสินทรัพย์ตัวต่างๆนะจะให้ผลตอบแทนเป็นยังไงกันบ้างนะซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยแน่นอนนะว่าในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยสูงๆแบบนี้นะครับ เงินก็ไหลเข้าไปในส่วนของ Money Market ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าให้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงนะตามอัตราที่เฟดนั้นเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมานะตลอดระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ในเมื่อเฟดนั้นเนี่ยจะมีการ cut ดอกเบี้ยลงมานะในช่วง ปีหน้าตามที่ตลาดคาดการณ์แน่นอนนะว่าเงินจำนวนเกือบ 6 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ย ก็ต้องหาที่ไปนะครับที่จะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับโอกาสนั้นเนี่ยก็มีในเรื่องของตัว Bitcoin ด้วยนะเพราะว่า BlackRock เองก็เป็นหนึ่งในสถาบัน การเงินนะครับที่ขออนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF ด้วยนะและคาดการณ์นะว่าน่าจะได้รับ การ อนุมัตินะครับในช่วงเดือน มกราคมปีหน้านะในช่วง quarter ที่ 1 ปีหน้านะครับ ซึ่งก็จะเป็นช่วงประจวบเหมาะนะกับที่ตลาดเองก็คาดการไว้เหมือนกันนะว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยตรงนี้นะครับ ซึ่งแล้วก็ถ้าเกิดเราดูนะครับกราฟในเรื่องของตัว Macro Economic เนี่ยตัว unemployment rate นะครับ เส้นสีขาวนั่นเนี่ยก็คือตัว unemployment rate นะซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็มีค่าอยู่ที่ 3.9 3.9% นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบนะกับเส้นสีเหลืองนะก็คือเส้น 20 week 20 monthly moving average นะของเป็นค่าเฉลี่ย 24 เดือนนะครับของตัวเลข unemployment rate นะครับในอดีตที่ผ่านมาเราสังเกตเห็นนะว่าถ้าตัว unemployment rate นั้นเนี่ย ตัดขึ้นนะครับอยู่เหนือเส้นสีเหลืองตรงนี้นั้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือว่าตัว unemployment rate นั้นเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นนะตั้งแต่ช่วง ลองไล่ดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะตั้งแต่ช่วง ปี 2020 นะครับ เส้นสีขาวอยู่เหนือเส้นสีเหลืองแล้วก็หลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในช่วงปี 2007 นะ ในปี 2007 นั้นเนี่ยมีการย่อตัวพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อตัว ต่ำลงมาในช่วงเวลาสั้นๆนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในช่วงปี 2001 นะเส้นสีขาวอยู่เหนือนะครับเส้นสีเหลืองเส้น 20 monthly moving average นะครับหลังจากนั้นก็พุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงปี 1990 นะ มีการพุ่งขึ้นไปนะครับอยู่เหนือนะครับแล้วก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับกลับขึ้นไปเหนือ แต่สุดท้ายก็พุ่งกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ในปี 1980 นะก็เส้นสีขาวพอ อยู่ยืนอยู่เหนือระดับ 20 monthly moving average นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นเนี่ยก็ สัมพันธ์กันนะกับตัว Fund Fed Rate นะครับจะสังเกตเห็นนะว่าในช่วงนะครับที่ถ้าเกิดเราไล่ดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับในช่วงที่เส้นสีขาวตรงนี้ตัดขึ้นนะตัดขึ้น เส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะเป็นช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยเริ่มนะที่จะมีการ ลดดอกเบี้ยลงมาแล้วนะอย่างที่ช่วงนี้นะ หรือว่าช่วงนี้เองนะครับเส้นสีขาวตัดขึ้นเส้นสีเหลืองนะครับ มาจุดนี้นะจะเป็นช่วงที่เฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมานะครับ แล้วก็ ในช่วงปี2007นะ ก็เป็นช่วงที่เส้นสีขาวนะตัดขึ้นนะเส้น สีเหลืองนะเส้น 20 monthly moving average นะก็จะเป็นช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยลดดอกเบี้ยลงมานะครับ ตอนนี้เองเหมือนกันนะตอน ในช่วงปี 2000 นะครับ เส้นสีขาวตัดขึ้นเส้นสีเหลืองนะเฟดก็ย่อตัวต่ำลงมานะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเส้นสีขาวนั้นเนี่ยอยู่เหนือนะครับเส้นสีเหลืองแล้วนะ ดังนั้นถ้าอ้างอิงข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะครับว่า เฟดนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการที่จะลดดอกเบี้ยลงมาแล้วนะครับแต่ก็ต้องมาดูกันนะว่าการที่เส้นสีขาวอยู่เหนือเส้นสีเหลืองนะครับเส้น 24 moving average ตรงนี้นั้นเนี่ย จะเป็นเหมือนในช่วงปี 2007 หรือเปล่านะที่เหนือแล้วก็กลับขึ้นมาย่อต่ำลงมาแล้วก็สุดท้ายก็วิ่งขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะเป็นเหมือนกับช่วงปี 1990 หรือเปล่านะ วิ่งขึ้นไปเหนือนะครับสุดท้ายย่อต่ำตัวต่ำลงมาอีกรอบหนึ่งนะก่อนที่จะ วิ่งขึ้นไปเหนือเส้น 20 weekly moving average อย่างแท้จริงนะครับ โอเคแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็เรียกว่าผ่านจุด 3.8% ขึ้นมาที่ 3.9% แล้วนะก็ต้องมาดูกันนะว่าการประกาศตัวเลข unemployment rate ในวันศุกร์นะครับที่จะถึงนี้นั่นเนี่ย ตัวเลขจะไปแตะที่ระดับเท่าไหร่นะตลาดเองนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยก็ยังประเมินนะว่า ยังจะอยู่ที่ระดับ 3.9% อยู่นะสำหรับ ตัว unemployment rate นะอัตราการว่างงานนะของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ในส่วนของตัว Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยก็ราคานะ ขึ้นไปแตะนะที่ระดับประมาณ 41,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ บางช่วงเวลานั้นเนี่ยขึ้นไปแตะที่ระดับประมาณ 42,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดู ตัว ราคานะของตัว Bitcoin เนี่ยก็เรียกว่าเป็นแท่งสีเขียวนั้นแตะ ต่อเนื่องนะกันมาประมาณ 8 สัปดาห์แล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราสังเกตเห็นนะว่าในช่วงเวลาที่ตัว Bitcoin นะครับมีช่วงเวลาที่ตัว Bitcoin เนี่ย วิ่งนะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ 7-8 สัปดาห์ติดต่อกันแบบนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าพักตัวนะมีแท่งสีแดงนะครับ เรียกว่าแซมเข้ามานะในช่วง วีคหรือ2วีคนะครับแต่จะสังเกตเห็นนะว่า ถึงแม้จะเป็นแท่งสีแดงนะแต่ว่าไส้เทียนของตัวแท่งสีแดงเองนั้นเนี่ยก็ จะยังอยู่ปิดนะครับอยู่เหนือนะแท่งตัวไส้เทียนเองนั้นเนี่ยก็จะอยู่เหนือนะครับ กว่า ราคาที่ปิดในสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่เราเห็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2020 นะ อันนี้เป็นประมาณสัก 7 สัปดาห์นะแท่งเขียว 7 สัปดาห์ติดต่อกันนะ แล้วก็ในช่วงประมาณปี 2020 นะครับ อันนี้ก็ 7 สัปดาห์ติดต่อกันนะที่เป็นแท่งสีเขียวนะครับแล้วก็มีแท่งสีแดงแซมเข้ามานะแทรกเข้ามานะ ซึ่งไส้เทียน ของตัว สีแดงตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าอยู่เหนือนะครับ แท่งสีเขียวที่เป็นราคาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะเราสังเกตเห็นนะว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 เนี่ยก็เรียกว่าเป็น 7 แท่งเทียนนะครับ ติดต่อกันนะแล้วก็มีตัวแท่งสีแดงแทรกเข้ามานะครับแต่ว่าไส้เทียนของแท่งสีแดงเนี่ยจะ เรียกว่าปิดยังปิดยังอยู่เหนือนะครับเส้นอาทิตย์แท่งเทียนอาทิตย์ก่อนหน้านี้อยู่นะครับ และเราจะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งเนี่ยจะไม่ต่ำไปกว่าเส้นสีส้มตรงนี้ก็คือเส้น8 weekly moving average นะครับเส้นค่าเฉลี่ย Bitcoin ใน 8 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะว่าเราจะเห็นนะว่าจะมีแท่งสีแดงแทรกเข้ามาหรือเปล่านะครับในช่วง 8 สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ และก็ เส้น8 weekly moving average ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณ 36,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ซึ่งถ้าตัว Bitcoin เรียกว่ายังพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะเนี่ย ถ้าขีดเส้น trend line นะตามเส้น8 weekly moving average ตรงนี้เนี่ย Bitcoin จะอยู่ที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะย่อต่ำลงมาที่ระดับประมาณ 38,600 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับแต่ว่าถ้า worst case ไปก่อนนั้นเนี่ยอาจจะย่อต่ำลงมาก็ต้องมาพิจารณาที่เส้น 20 weekly moving average นะครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะลองขีดเส้น trend line ตรงนี้ ขึ้นไปนั้นเนี่ยถ้ามันขึ้นไปตามเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นอยู่ที่ประมาณ 36,000 35,000 36,000นะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงที่เป็นปี 2019 นะครับในช่วง 1 ปีก่อน halving เหมือนกันนั้นเนี่ยก็ลงมาแตะที่เส้น 20 weekly moving average เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด worst case ไปก่อนนั้นเนี่ยในปี 2019 เราจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin เนี่ยกลับมาแตะที่เส้น 100 weekly moving average นะที่เส้นสีขาวตรงนี้นะ ตอนนี้เองก็ต้องมาดูกันนะเส้นสีขาวตรงนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ 28,000 20,000 ปลายๆ 30,000 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะพิจารณาอีกมุมมองหนึ่งนะถ้าเกิดวัดนะครับ Fibonacci retracement ตอนนี้เองนั้นเนี่ยก็ ในปี 2019 นะครับแท่งเทียนนั้นเนี่ยไปปิดนะอยู่เหนือ ไปปิดนะครับประมาณที่ระดับประมาณ 50% นะ Fibonacci retracement นะส่วนไส้เทียนนั้นไปแตะที่ประมาณ 61.8% นะครับ ในปีนี้นะใน cycle นี้ถ้าเรา assume นะว่า all time high ล่าสุดนะครับ เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะ ตอนนี้เรามาแตะนะที่ระดับ 50% Fibonacci retracement แล้วนะเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วง cycle ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะสามารถขึ้นไปแตะนะที่ระดับสูงสุดที่ประมาณ 48,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC หรือเปล่านะครับจนไปถึงระดับ 50,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราพิจารณานะครับว่า April นะครับปี 2021 นั่นคือจุดสูงสุด ตอนนี้เราอยู่เหนือ ระดับ 50% ของ Fibonacci Retracement แล้วนะ แล้วก็ระดับ 60% นั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 61.8% เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45,900 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ โอเค ต้องมาดูกันนะ แต่ว่า ข่าวต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสนับสนุนมาทางตัว สินทรัพย์เสี่ยงนะอย่างตัว Bitcoin นะทองคำเองก็ทำ all time high เหมือนกันนะสำหรับตัวทองคำนะ ดูข้อมูลอื่นๆนะข้อมูล on chain นะครับตัว MVRV Z score นะครับ เส้นก็คือเส้นสีส้มตรงนี้นะ เส้นตรงนี้เนี่ยดูเปรียบเทียบนะกับเส้นสีดำก็คือตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับ ในช่วงระยะเวลาที่เส้นสีส้มก็คือ Z score เนี่ยไปแตะโซนสีแดงนะครับ ก็จะเป็นช่วงราคาเป็นช่วงนะที่ราคา Bitcoin เนี่ยทำจุดสูงสุดนะครับหรือว่าทำ all time high นะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่เส้นสีส้มมาแตะในพื้นที่สีเขียวข้างล่างตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ Bitcoin อยู่ในจุดที่ต่ำนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ที่เส้นสีเส้นZ score เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.27 นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะครับในปี 2019 ก็คือประมาณช่วงนี้นะในปี 2019 นั้นเนี่ย ตัว Z score เนี่ยเข้าไปแตะจุดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2.72 นะ Z score อยู่ที่ประมาณ 2.72 ก่อนที่จะ ย่อตัวกลับลงมาแตะที่พื้นที่สีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุที่ตอนนั้นทำให้ตัว Z score ย่อตัวต่ำลงมาที่พื้นที่สีเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ และตัว Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมาด้วยตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็น recession สั้นๆนะครับช่วง pandemic นะช่วงโควิดนะครับตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันนะว่าเราจะเกิด recession หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น soft landing นะเหมือนที่เฟดพยายาม engineer ตัวเลขให้เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ถ้าเป็น soft landing นั้นเนี่ยอาจจะไม่เห็นนะว่า จะมีการย่อ Z score เนี่ยอาจจะไม่ย่อตัวต่ำลงมาถึงพื้นที่สีเขียวก็เป็นได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น hard landing นะหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหมือนที่เกิดขึ้นในปี 2020 นะครับช่วงเดือนมีนาที่เกิดโควิดแล้วเนี่ย ที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนั้นเนี่ยอาจจะ เป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ทำให้ตัว Z score เนี่ยมาแตะที่พื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดู indicator อื่นนะตัวจำนวน address นะครับที่ถือ Bitcoin มากกว่า 0.1 BTC เนี่ยก็เรียกว่าทำ all time high นะครับ จำนวน address ที่ถือ Bitcoin มากกว่า 1 BTC นะครับก็ทำ all time high เหมือนกันนะครับ จำนวน address นะที่ถือ Bitcoin มากกว่า 10 BTC นะครับ ยังไม่ทำ all time high นะแต่ก็อยู่ในจุดที่สูงที่สุดเหมือนกันนะ แล้วก็ข้อมูลตัวอื่นๆ ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว Bitcoin Hash Rate เองนะครับ เข้าใจว่าตอนนี้ Bitcoin Hash Rate ก็อยู่ในจุดที่สูงที่สุดนะครับ all time high เหมือนกันนะ ซึ่งดู indicator ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่า เป็นผลค่อนข้าง บวกเลยทีเดียวนะครับกับตัว Bitcoin นะ จำนวน address นะที่ถือ Bitcoin มากกว่านะที่ hold Bitcoin มากกว่า 1 ปีเนี่ยก็อยู่ในจุด all time high นะครับ ที่ถือ Bitcoin มากกว่า 5 ปีนะครับก็อยู่ในจุด all time high เหมือนกันนะครับ ที่ถือ Bitcoin มากกว่า 10 ปีครับสายโฮนะก็อยู่ในจุด all time high เหมือนกันนะครับ เรียกว่าทั้งข้อมูล ข่าวต่างๆนะครับเทคนิคกราฟต่างๆ แล้วข้อมูล on chain เนี่ยเรียกว่าเป็นผลบวกนะกับตัว Bitcoin เลยนะตอนนี้นะครับ สำหรับค่า Bitcoin Fear and Greed Index ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับ อยู่ที่ระดับ 74 นะ เรียกว่าทำจุดสูงสุดนะครับในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับ ถ้าดูค่ายาวๆแล้วเนี่ยค่าที่อยู่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่า เป็นค่าสูงที่สุดนะครับ นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2021 เลยนะ สูงที่สุดนะครับในรอบ2 ปีที่ผ่านมานะครับ เท่ากับในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ Bitcoin ทำ all time high ด้วยนะในช่วงปีเดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะ และก็ภาพรวมของตลาดคริปโตเองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ย มี Market Cap นะมีมูลค่าตลาดนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ 5.54 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ บางช่วงเวลาเนี่ย Bitcoin ไปแตะที่ประมาณ 42,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ด้วยนะ ตัว altcoin เองนะครับ Solana เองนั่นเนี่ยแตะที่ระดับ 61 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อโซ Cardano เองอยู่ที่ประมาณ 40 เซนต์นะครับขึ้นมา 2%นะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Dogecoin อยู่ขึ้นมา3เกือบ 3%ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็เรียกว่าหลายๆตัวก็พุ่งขึ้นมานะครับ Bitcoin Cash ขึ้นมา 7% โอเคสำหรับตัว altcoin เดี๋ยวคง มาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับตัว altcoin นะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าตัว Bitcoin ขึ้นนั้นเนี่ย altcoin ตัวหลักๆนะโดยเฉพาะตัวที่มี market cap ใน 10-20 อันดับแรกเนี่ยก็จะ ขึ้นตามหลังมานะตัวกับตัว Bitcoin นะ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ